พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน วันภาวนาอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ บทอ่าน จากหนังสือโยบบทที่ 19 ข้อ 1 และข้อ 23 ถึง 27 โยบกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยากให้ถ้อยคำของข้าพเจ้าถูกบันทึกไว้ อยากให้จารึกไว้ในหนังสือ อยากให้ใช้สิ่วเหล็กและตะกั่วสลักไว้บนหินให้คงอยู่ตลอดไป ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้ว่า พระผู้ปกป้องข้าพเจ้าทรงพระชนม์อยู่ จะทรงลุกขึ้นยืนเป็นคนสุดท้ายบนฝุ่นดิน เมื่อหนังของข้าพเจ้าถูกทำลาย และไม่มีร่างกายอีกแล้ว ข้าพเจ้าจะเห็นพระเจ้า ข้าพเจ้าจะเห็นพระองค์อยู่เคียงข้าง ในตาของข้าพเจ้าจะแลเห็นพระองค์ไม่ใช่อย่างคนแปลกหน้า ข้าพเจ้ารู้สึกมีความมั่นใจเช่นนี้ บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรมบทที่ 5 ข้อ 5 ถึง 11 พี่น้อง ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะพระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานให้เรา ทรงหลั่งความรักของพระเจ้าลงในดวงใจของเรา ขณะที่เรายังอ่อนแอ พระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อคนบาปตามเวลาที่กำหนด ยากที่จะหาคนที่ยอมตายเพื่อคนชอบธรรม บางครั้งอาจจะมีคนยอมตายแทนคนดีจริงๆได้ แต่พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่าทรงรักเรา เพราะพระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาป บัดนี้เมื่อเราได้รับความชอบธรรมโดยอาศัยพระโลหิตของพระองค์แล้ว เดชะพระองค์ เราก็ยิ่งจะได้รับความรอดพ้นจากการถูกพระเจ้าลงโทษ ถ้าเรากลับคืนดีกับพระเจ้า เดชะการสิ้นพระชนม์ของพระบุตร ขณะที่เรายังเป็นศัตรูอยู่ ยิ่งกว่านั้น เมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดพ้น เดชะพระชนมชีพของพระองค์ด้วย มิใช่เพียงเท่านั้น เรายังภูมิใจในพระเจ้า เดชะพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เดชะพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าแล้ว บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่ 6 ข้อ 37 ถึง 40 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนที่ติดตามพระองค์ว่า ทุกคนที่พระบิดาทรงมอบให้เราจะมาหาเรา และผู้ที่มาหาเรา เราจะไม่ผลักไสไปเลย เพราะเราลงมาจากสวรรค์ มิใช่เพื่อทำตามใจของเรา แต่เพื่อทำตามพระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามา พระประสงค์ของผู้ทรงส่งเรามาก็คือ เราจะไม่สูญเสียผู้ใดที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา แต่จะให้ผู้นั้นกลับคืนชีพในวันสุดท้าย พระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือ ทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร และเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัศทาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เป็นวันที่พระศาสนจักรให้เราคิดถึงผู้ล่วงลับ อาจจะเป็นญาติพี่น้องของเรา หรือบุคคลที่เรามีความสนิทชิดเชื้อ หรือที่เราไม่รู้จักและภาวนาเพื่อเขา หลายปีก่อนนี้พ่อได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศอิตาลีโดยสายการบินอาลิตาเลีย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมงก็ถึงสนามบินฟิลมิชิโนที่กรุงโรม ในขณะที่กำลังยืนรอลงจากเครื่อง พ่อยืนอยู่ใกล้ๆกับพนักงานต้อนรับชายคนหนึ่งบนเครื่อง ซึ่ง พ่อถามเขาว่าเครื่องบินเหล่านี้ลำนี้จะพักไหม พ่อเห็นบินมาแต่ไกลจากประเทศออสเตรเลีย ผ่านมารับผู้โดยสารที่กรุงเทพ แล้วต่อมาถึงโรมซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมาก น่าจะมีการพัก พนักงานต้อนรับได้พูดกับพ่อประโยคหนึ่งที่ทำให้คิดมาตลอดจนถึงบัดนี้ เขากล่าวว่าเครื่องบินลำนี้พอส่งผู้โดยสารเสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนพนักงานชุดใหม่ขึ้นมา แล้วเขาก็จะนำเครื่องบินต่อไป พ่อถามเขาว่าเครื่องบินไม่พักเลยหรือ เขาตอบว่าจะพักเมื่อครบกำหนดต้องตรวจสภาพเท่านั้น มิฉะนั้นเครื่องบินก็บินต่อไป เพราะเขาสร้างเครื่องบินมาให้บิน ไม่ให้จอดไว้เฉยๆ ยิ่งบินยิ่งดี เพราะจะทำให้ตัวเครื่องมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ประโยคที่สะกิดใจพ่อก็คือเขาสร้างเครื่องบินมาเพื่อบิน มิใช่จอดไว้เฉยๆ ก็เลยนำประโยคนี้มาคิดต่อถึงชีวิตมนุษย์เราแต่ละคน และถามตัวเองว่า และพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เรามาเพื่ออะไร เราอยู่กันไปในแต่ละวันเพื่ออะไรกัน คนเขาสร้างเครื่องบินมาเพื่อให้บิน และพระเจ้าทรงสร้างคนมาเพื่ออะไร ก็เลยไปค้นหาในพระคัมภีร์ เพราะพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ถูกบันทึกไว้ในนั้นแล้ว น่าจะมีคำตอบ ซึ่งก็เป็นความจริงครับท่านผู้ฟัง มีตัวบทที่บอกเหตุผลให้ทราบว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาทำไม มากมายหลายตัวบท จะขอยกมาอ้างเพียงสองตัวบทคือ พระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร จอห์นบทที่3ข้อ16 อีกประโยคก็คือ ในบ้านพระบิดาของเรามีที่พำนักมากมาย ถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้ว เรากำลังไปเตรียมที่ให้ท่าน และเมื่อเราไปและเตรียมที่ให้ท่านแล้ว เราจะกลับมารับท่านไปอยู่กับเราด้วย เพื่อว่าเราอยู่ที่ใดท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย จอห์นบทที่14ข้อ2ถึงข้อ3ตัวบททั้งสองทำให้เราทราบว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาเพราะรัก และปรารถนาจะให้มนุษย์ได้ไปอยู่กับพระองค์อย่างมีความสุขตลอดไป และนี่ก็คือเป้าหมายของมนุษย์ในโลกนี้ครับ กล่าวคือโลกนี้เป็นเพียงทางผ่าน เป้าหมายสุดท้ายก็คือการไปอยู่กับพระเจ้า ในบ้านของพระบิดา จากพระคัมภีร์หนังสือปฐมกาลบอกเราว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้มีชีวิต พระองค์ไม่ได้สร้างความตายแก่มนุษย์ ความตายได้เข้ามาสู่โลกเพราะบาป ดังที่มีเขียนไว้ในจดหมายถึงชาวโรมว่า บาปเข้ามาในโลกเพราะมนุษย์คนเดียว และความตายเข้ามาเพราะบาปฉันใด ความตายก็แพร่กระจายไปถึงมนุษย์ทุกคน เพราะทุกคนทำบาปฉันนั้น เมื่อทุกคนทำบาป ทุกคนจึงตาย เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เป็นงานชิ้นโบแดงของพระองค์ ทรงสร้างให้เป็นภาพลักษณ์ของพระองค์ด้วยพระวาจาที่ว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเขาตามภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง ปฐมกาลบทที่1ข้อ27พระองค์จึงไม่ทรงปรารถนาให้มนุษย์ ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของพระองค์ต้องเสียไป พระองค์จึงได้ส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในพระบุตรจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร ดังนั้นมนุษย์จะไม่ตายอีกแต่จะมีชีวิตนิรันดร ท่านผู้ฟังอาจถามว่าเราเห็นคนตายอยู่ทุกวัน ทำไมจึงพูดว่ามนุษย์จะไม่ตาย นบุญเปาโลให้ความกระจ่างแก่เราในจดหมายของท่านถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1ว่า โปรดฟังเถิดข้าพเจ้ามีธรรมล้ำลึกข้อหนึ่งจะบอกท่าน เราทุกคนจะไม่ตายแต่เราทุกคนจะเปลี่ยนแปลง ทันทีทันใดชั่วพริบตา เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เสียงแตรจะดังขึ้น แล้วผู้ตายจะกลับคืนชีพอย่างไม่เน่าเปื่อย และเราจะเปลี่ยนแปลง เพราะธรรมชาติที่เน่าเปื่อยได้ของเรานี้ จะต้องสวมใส่ความไม่เน่าเปื่อย และธรรมชาติที่ต้องตายนี้จะต้องสวมใส่ความไม่รู้จักตาย โรมบทที่15ข้อ51ถึง53ท่านผู้ฟังครับความตายเป็นภาษาที่เราพูดกัน จดหมายของนบุญเปาโลช่วยเราให้เข้าใจว่า ในความเป็นจริงชีวิตเป็นการต่อเนื่องครับ จากสภาพที่ตายได้เน่าเปื่อยได้ ไม่ถาวรเปลี่ยนแปลง เป็นสภาพที่เป็นอมตะ ไม่เน่าเปื่อย อยู่อย่างถาวรและตลอดไป เปาโลเปรียบให้เราฟังโดยยกตัวอย่างของเมล็ดข้าวที่เปื่อยเน่า แล้วเปลี่ยนไปเป็นต้นข้าวอยู่ในสภาพใหม่ของจิตวิญญาณ วันนี้จึงเป็นวันที่เราขอบคุณพระเจ้าในขณะที่เราอธิษฐานภาวนา เพื่อผู้ล่วงลับ เราเชื่อว่าชีวิตของเราในทุกนาทีอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครอง และช่วยเราให้ได้ไปอยู่บ้านแท้ในสวงสวรรค์ พร้อมหน้ากันสักวัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน